เราก็จะเตรียมให้เขาได้ใช้ นะครับเตรียมสายแลนอะไรต่างๆ
รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ การกีฬาแห่งประเทศไทย และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน 3 หน่วยงานจาก 9 หน่วยงานที่กทม.ได้เชิญมาร่วมตรวจสอบสนามบางกอกอารีนาหนองจอก กำลังเดินสำรวจตามห้องต่างๆ เริ่มจากชั้นแรกถัดจากห้องสื่อมวลชน ซึ่งเสร็จไปก่อนหน้านี้นานแล้ว ก็เดินดูห้องทำงานของคณะฟีฟ่าที่มีไม่ต่ำกว่า 5 ห้อง แต่ละห้องก็มีทั้งขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันตามการใช้งาน แม้จะไม่ได้เปิดใช้แต่ก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอยู่ครบครัน ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นมุมพักผ่อน ห้องนี้คือห้องควบคุมระบบภายในสนามมีกล้อง CCTV กว่า 50 ตัว ที่ติดไว้ทั้งภายในและภายนอกสนาม ก็สามารถสั่งการได้จากจุดนี้ เดินมาอีกหน่อยบริเวณประตูทางออกด้านหลัง ก็มีรถพยาบาลกู้ภัย พร้อมออกทันทีที่มีผู้ป่วยเพื่อนำส่งโรงพยาบาล หรือจะเป็นห้องนักกีฬาที่ไม่ได้ถูกใช้งาน แต่ก็อยู่ในสภาพที่มีความพร้อมสมบูรณ์ ทั้งระบบประปาไฟฟ้า
น่าอยู่ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราระดับฟุตบอล 11 คนเลยนะห้องนักกีฬานั่ง
อุปกรณ์ปฐมพยาบาลและยาสามัญต่างๆ ก็มีอยู่ก่อนที่ฟีฟ่าจะมาตรวจในช่วงเวลาที่ผ่านมา และห้องสื่อมวลชนที่ตั้งใจไว้ว่าจะใช้เป็นห้องแถลงข่าวในทุกๆวัน ทั้งหมดนี้ไม่ได้ถูกใช้งานแต่ก็คงสภาพเดิม เพราะมีพนักงานทำความสะอาดและชุดรักษาความปลอดภัยดูแลอยู่ในทุกๆวัน
การแข่งฟุตซอลโลก 2012 เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ กทม.จึงเปิดสนามแบงคอกอารีนาแห่งนี้ เพื่อที่จะให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาตรวจสอบในช่วงเวลาที่ผ่านมา แม้ว่าจะไม่ได้ใช้สนามแห่งนี้สำหรับการแข่งฟุตซอลโลกตามเป้าที่กำหนดไว้นะครับ แต่ว่าการมาตรวจสอบของหน่วยงานภายนอกหลายหน่วยงานทั้งหมดในวันนี้ ก็เพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริง และยังมีหลากหลายประเด็น หลากหลายคำถามภายในสังคมนะฮะที่ตั้งขึ้นมากับสนามแห่งนี้ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นในทิศทางใดต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีให้ติดตามครับ
9 หน่วยงานที่กทม.ได้เชิญมาร่วมตรวจสอบในวันนี้มีตั้งแต่คณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬาสภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงบประมาณ กรมบัญชีกลาง กรมสอบสวนคดีพิเศษ การกีฬาแห่งประเทศไทย สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน และยังได้เชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีก2ท่าน คือนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์และนายจิรายุห่วงทรัพย์ แต่ก็มีเพียง 3 หน่วยงานหลังที่มาร่วมตรวจสอบในวันนี้เท่านั้น หลังจากตรวจห้องต่างๆเสร็จก็เข้ามาดูส่วนประกอบต่างๆภายในสนามบางกอกอารีนาหนองจอก ตั้งแต่พื้นสนามฟุตซอล อัฒจันทร์ ห้อง VIP ของฟีฟ่ากระทั่งระบบแสงเสียงภายในสนาม
แต่ถ้าเราเอาแค่กายมันก็จะไม่แคบเมื่อเราจะไม่ใช้เราก็เลื่อน ที่ต้องออก
นี่เราก็ทำนะครับเป็นบันไดที่สำหรับมวลชนนะครับ
หลังจากตรวจสอบอยู่สักพักรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ได้รับมอบหมายจากนายธาริศ เพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษให้มาร่วมตรวจสอบสนามตามคำเชิญของกทม.ก็ยืนยันว่า DSI พร้อมเข้ามาตรวจสอบทันทีหากมีการร้องเรียนเข้ามา
เหมือนกับบอกว่าสัญญาเนี่ยมันจะต้องเสร็จเดือนเมษาปีหน้า แต่ตอนนี้ขอใช้ก่อน มันก็เลยไม่ 100% ใช่ไหมเห็นปูนเปินปะปุปะอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็เลยไม่ 100% ซึ่งก็เหมือนกับว่าเขาก็จะบอกว่ากันไม่ได้นะอะไรเงี้ยเขาเหมือนก็จะบอกอย่างนั้นนะครับแต่นี่มันก็ต้องดูว่า แล้วทำไมถึงเสร็จสัญญาช้า ทำไมไม่ทำให้มันเสร็จไวรู้ก่อนว่าจะมีการแข่งฟุตซอลหรือรู้ทีหลัง อะไรเงี้ยนะฮะเหมือนกับมีโครงการจะทำอยู่แล้ว แล้วก็ พอทำมาเสร็จแล้วมีการขอใช้ด้วยทีหลังก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่นี้ว่า ใช้เวลาปีหนึ่งก็ได้ขนาดนี้ก็พอสมควรครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมก็ด้วยหลายๆอย่างเท่าที่ผมดูในทีวีหรือดูในข่าวทั่วไปเห็นอัฒจันทร์เสาทำไมเล็กจัง นะ แต่มาดูแล้วอ๋อที่มันเล็กเพราะมันเลื่อนได้ไง เพราะมันต้องทำเก็บคือเขาพับเข้าไปเลยอ่ะทั้งสี่มุมแล้วทำให้ขยายห้องเพราะนั้นเสามันก็เป็นมันก็เสาเล็กๆ แต่ว่ามันเลื่อนได้เดี๋ยวผมมุดเข้าไปดูเมื่อกี้นี้ มันก็แล้วเขาบอกเป็นเขาว่าเป็นมาตรฐานของสหรัฐเขาซื้อมา เป็นซื้อมาของไอ้ไม้นี่ก็ซื้อมาคือทุกอย่างซื้อมาประกอบหมด
ภาพพรมสีเทาถูกนำออกมาตากแดดภายนอกสนามหนองจอกถูกเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อวานนี้ 18 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นพิธีปิดการแข่งขันฟุตซอลโลก ตามภาพยังระบุว่าเป็นพรมที่ถูกนำออกมาตากแดด เพราะหลังคาสนามฟุตซอลรั่วจากฝนที่ตกลงมาทำให้พรมเปียกชื้น บางรายงานก็ระบุว่าฝนที่ตกลงมาทำให้เกิดน้ำท่วมภายในสนามฟุตซอล แต่จากการเข้ามาตรวจสอบก็ทำให้เราพบว่าหากมีน้ำท่วมหรือหลังคารั่วขนาดที่น้ำฝนจะเล็ดลอดลงมาจนสนามเปียกชุ่ม พื้นสนามฟุตซอลก็ไม่น่าจะอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้ เพราะเป็นพื้นไม้ หากโดนน้ำก็ย่อมเกิดอาการบวมหรือมีรอยด่าง ส่วนภาพพรมที่ถูกนำออกไปตากนั้นเป็นพรมรอบนอกของสนาม ซึ่งอยู่ติดกับช่องลม ช่วงที่ฝนตกก็จะมีละอองฝนกระเด็นมาโดน เป็นเพราะในระหว่างนี้ยังไม่ได้มีการติดตั้งฟาซาดหรือเปลือกหุ้มอาคารสีเหลืองทองตามแบบและก็ยังไม่มีอะไรมาปกคลุมในส่วนนี้ โดยฟาซาดเป็นงานตกแต่งสถาปัตยกรรมที่ห่ออาคารให้สวยงาม เป็นผ้าใบคลุมผนังที่สามารถช่วยกระจายแสงสู่ภายในสนามได้ ตามแนวทางของการประหยัดพลังงานในการใช้ไฟฟ้าแสงสว่าง และตัวฟาซาดนี้ยังมีระบบระบายอากาศที่ดี ป้องกันความร้อนจากภายนอก ลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศได้ดีอีกด้วย ซึ่งการสร้างตึกในสภาพเปลือยเปล่าแล้วคลุมด้วยฟาซาดก็ได้รับความนิยมในหลายตึกในต่างประเทศบางแบบสามารถควบคุมการใช้พลังงานได้ในตัว ภาพนี้เป็นแบบจำลองที่ทำให้เห็นว่าหากมีการนำฟาสาดมาคลุมตัวอาคารสนามบางกอกอารีนาหนองจอกก็จะปิดมิดชิดตามโมเดลที่มีออกมาให้เห็นก่อนหน้านี้นี่จึงตอบโจทย์ที่ยังเป็นที่สงสัยว่าแบบของสนามที่สร้างออกมานี้ผิดไปจากแบบเดิมหรือไม่จนกระทั่งมีภาพเปรียบเทียบเผยแพร่ออกไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นแบบที่ยังไม่ถือว่าสิ้นสุดตามสัญญาที่จะต้องแล้วเสร็จตามแบบในเดือนเมษายนปี 2556
สนามแห่งนี้นะครับจะส่งมอบให้ผู้รับจ้างในวันพรุ่งนี้เพื่อดำเนินการก่อสร้างให้เสร็จสมบูรณ์นะครับให้เสร็จสมบูรณ์อายุสัญญาของการก่อสร้างสนามนี้จะไปสิ้นสุดในเมษายนนะครับ 2556 นะครับในอีก 4-5 เดือนข้างหน้านี้นะครับฉะนั้นวันนี้ยังไม่ได้สิ้นสุดสัญญาก็เป็นหน้าที่ของผู้รับจ้างที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในอายุสัญญานะครับฉะนั้นวันนี้หลังจากวันนี้เป็นต้นไปถ้าหากว่ามีสื่อมวลชนอาจจะมาเห็นการก่อสร้างในสนามแห่งนี้ก็ขอได้โปรดทำความเข้าใจนะครับว่าอายุสัญญาของการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับขีดเส้นใต้3เส้นแม้กระทั่งเมื่อวานนี้นะครับก็ยังมีสื่อมวลชนนะครับบอกว่าสนามแห่งนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้น้ำท่วมสนามทั้งหมดนะครับก็วันนี้ก็ปรากฏต่อสายตาทุกท่านแล้วว่าถ้าสนามท่วมทั้งหมดพื้นสนามแห่งนี้จะต้องบวมแน่นอนเพราะเป็นพื้นไม้นะครับฉะนั้นก็นี่คือสิ่งที่กรุงเทพมหานครอยากจะได้เรียนกับท่านสื่อมวลชนเพื่อเรียนถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็เราก็บริสุทธิ์ใจนะครับในการที่จะได้เชิญหน่วยงานตรวจสอบทั้งหมดนะครับได้เข้ามา ตรวจสอบนะครับมาดูความพร้อมว่าสิ่งที่เราพูดว่าเป็นความพร้อมมาโดยตลอดนั้นเรามีความพร้อม แค่ไหนอย่างไรนะครับ
DSI ซึ่งเป็นหน่วยงานแรกๆที่ตอบรับการเข้าร่วมตรวจสอบสนามในวันนี้เดินตรวจสอบอย่างละเอียดแต่ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกถึงเอกสารหลักฐานต่างๆเพราะ DSI ไม่ได้มีอำนาจเข้ามาดูแลสั่งการเรื่องนี้โดยตรงจนกว่าจะได้รับการร้องเรียนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบเช่นการหัวประมูลหรือการใช้วัสดุก่อสร้างที่ไม่ตรงตามมาตรฐานถึงจะตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบว่ามีการร้องเรียนในกรณีการทุจริต
ก็ยังไม่นั่นนะก็รู้ว่ามีเราจะคงจะดูในเบื้องต้นก่อนว่ามีมูลเหตุที่จะน่าเข้ามาไหม ถ้าไม่มีคนมาแจ้ง แต่ว่าจากการ เสาะแสวงหาข่าวสารของเราเนี่ยอาจจะมีสิ่งบอกเหตุอะไรบางอย่างเราอาจจะเข้ามาก็ได้ นะครับ
หากย้อนกลับไปดูโจทย์ใหญ่ของสนามบางกอกอารีนาหนองจอกก็มีตั้งแต่ความใหญ่โตของตัวอาคารความสวยงามการประหยัดพลังงานและเวลาที่จำกัดกว่าจะได้พื้นที่ของการสร้างสนามก็เฟ้นหาอยู่นานทั้งเขตดินแดงห้วยขวางก่อนจะมาลงเอยที่เขตหนองจอกเพราะพื้นที่ฝั่งตะวันออกยังไม่มีสนามกีฬาและเป็นพื้นที่ที่กำลังถูกพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องหลังลงนามสัญญาจ้างโครงการก่อสร้างอาคารสนามฟุตซอลตั้งแต่ต้นปีวันที่ 13 มกราคมก็เริ่มก่อสร้างเป็นสนามกีฬาแบบหลังคาแขวนใช้โครงสร้างรับแรงดึงในลักษณะเดียวกับสะพานขึงถือเป็นวิศวกรรมขั้นสูงประกอบได้รวดเร็วโดยใช้ tension rod แทนการใช้สายเคเบิลเพื่อหิ้วโครงหลังคาที่มีน้ำหนักถึง 3,000 ตันถ่ายเทน้ำหนักของโครงสร้างหลังคาลงไปยังเสาไพลอนที่มีอยู่ 4 มุมหลังคา นี่จึงเป็นสนามแห่งเดียวของไทยที่จุผู้ชมได้มากถึง 12,000 ที่นั่ง ติดอันดับ 5 ของอาเซียน ส่วนประกอบอื่นๆก็ใช้วิธีการประกอบช่วยลดระยะเวลาการก่อสร้าง อย่างเสาเข็มแบบเหลี่ยม คานก็เป็นแบบสำเร็จรูปที่ยกไปประกอบได้เลย เช่นเดียวกับส่วนประกอบอื่นๆภายในสนาม จนกระทั่งมาเป็นสนามบางกอกอารีนาหนองจอกในช่วงการแข่งฟุตซอล รวมระยะเวลา 286 วัน จากนี้ไปกทม.จะปิดสนามบางกอกอารีนาหนองจอกไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปในสนามอีก และจะเริ่มตั้งนั่งร้านพร้อมดำเนินการก่อสร้างตามสัญญาเพื่อให้แล้วเสร็จตามกำหนด ภายนอกยังต้องปรับตกแต่งให้มีความสวยงาม ตามแบบจะต้องมีบ่อน้ำเป็นลานให้ผู้คนสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้ พร้อมฟาสาดเปลือกหุ้มอาคารที่เตรียมตั้งนั่งร้านและติดตั้ง พร้อมกับการทาสีตัวอาคาร เช่นเดียวกับภายในที่เห็นปูนเปลือยเปล่าก็ต้องทาสีเช่นกัน พื้นสนามฟุตซอลของอเมริกาที่เห็นปูอยู่นี้ก็จะดำเนินการรื้อออกเพื่อเก็บรักษาไว้ ปูอีกครั้งก็ต่อเมื่อจะใช้สำหรับการแข่งขัน
ภาพสนามแบงคอกอารีนาหนองจอกที่เห็นไปในวันนี้คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ จากนี้ไปก็จะเข้าสู่กระบวนการส่งต่อให้กับผู้รับเหมาก่อสร้างได้เข้ามาดำเนินการ เพื่อที่จะทำให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนปี 2556 ตามสัญญานะครับ นี่เป็นสภาพภายนอกในวันนี้เดือนพฤศจิกายน แล้วก็ตัวโครงสร้างของอาคารที่แล้วเสร็จณจุดนี้นะฮะ ถ้าเราจำภาพนี้ไว้เดี๋ยวเราไปเทียบดูนะครับในวันที่แล้วเสร็จเดือนเมษายนรวมถึงข้างในที่เราไปประมวลมาให้เห็นเนี่ยนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับจากปัญหาน้ำท่วมในปี 2554 ทำให้มติคณะรัฐมนตรีนะครับได้อนุมัติขยายเวลาการสร้างสนามแห่งนี้ไปอีก 180 วัน นั่นก็หมายความว่าหากในเดือนเมษายนปี 2556 เนี่ย ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยนะครับ ก็จะไปแล้วเสร็จอีก 180 วัน หรือว่าภายในเดือนตุลาคมปี 2556 สิทธิกรประกำนนท์ถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ ทีมข่าวระวังภัย รายงานจากสนามแบงคอกฟุตซอลอารีนาหนองจอก